ทุกคนครับดูเหมือนว่าตำรวจช่วงนี้จะงานเข้าต่อเนื่องนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีประเด็นเรื่องของโพยอันหนึ่งเป็นโพยของผับที่ปทุมธานีผับแห่งหนึ่งเขาทำโพยอันนี้ขึ้นมาแล้วก็มีชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่หลายคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโพยอันนี้กันก่อนครับโพยขึ้นมาอันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นโพยที่เขาเขียนบอกว่ารายการค่าใช้จ่ายประจำเดือนเบอร์หนึ่งมีผู้การแล้วก็มีใส่จำนวนเงินเบอร์สองมีสืบภาคแล้วก็ใส่จำนวนเงินเบอร์สามสืบจังหวัดแล้วก็ใส่จำนวนเงินเบอร์สี่นายอำเภอแล้วก็ใส่จำนวนเงินเบอร์ห้าผู้กำกับแล้วก็ใส่จำนวนเงินเบอร์หกนักข่าวแล้วก็ใส่จำนวนเงินเบอร์เจ็ดตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ใส่จำนวนเงินไอ้ค่าเคลียร์ประจำเดือนทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนี่แหละครับมันเป็นประเด็นก็คือว่ามันมีการเปิดเผยโพยอันนี้ออกมานะครับจนล่าสุดมีการแชร์มีการส่งต่อกันมีการพูดถึงกันหลายคนพูดกันว่าอันนี้คือโพยอะไรเป็นโพยค่าใช้จ่ายอะไรตำรวจมาเกี่ยวอะไรกับค่าใช้จ่ายนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันคือโพยอะไรเรื่องนี้ไปถึงหูผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วนะครับพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเห็นแล้วนะครับกรณีที่โซเชียลแชร์ภาพโพยรายจ่ายของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีพบมีการจ่ายเงินประจำเดือนนับแสนให้กับข้าราชการในพื้นที่ตั้งแต่ระดับผู้บังคับการผู้กำกับและก็หน่วยงานอื่นๆได้สั่งการให้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาแล้วกำชับให้รายงานผลภายในเจ็ดวันยืนยันว่าหากพบว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์จะมีบทลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดสั่งการไปตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคมนับไปเจ็ดวันนะครับสิบแปดก็อีกไม่กี่วันก็จะได้ทราบผลแล้วต้องดูกันนะครับคุณผู้ชมครับทุกคนครับไอ้โพยใบนี้ที่มันมีเงินแล้วก็มีชื่อของผู้กงผู้การอะไรเนี่ย สุดท้ายแล้ว มันคือโพยอะไรกันแน่แล้วถ้ามันเป็นจริงๆเนี่ยแล้วยังไงต่อ และในพื้นที่อื่นๆจะมีแบบนี้หรือเปล่า ถ้าผู้ประกอบการหรือใครโดนแบบนี้ อ่ะช่วย inbox ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะได้เป็นตัวเปิดให้นะครับสังคมมันจะได้หมดเรื่องแบบนี้ไปสักที